รูปที่2นะครับ ก็เป็นแผนผังนะครับ ด้าน คุณภาพอากาศภายในอาคารนะครับ <coughs> ก็เริ่มต้นตัวแรกก็ลองดูที่นี่ก่อนนะครับ DOAS นะครับ DOAS ตัว Dedicated Outdoor Air System นะครับ เป็นระบบเติมอากาศภายนอกนะเป็นตู้ลมที่ใช้เติมอากาศภายนอก ก็จะมีอากาศภายนอกวิ่งเข้ามานะครับ ผ่านกรอง MERV 13 นะครับ ก็ไอตัวนี้เนาะ แล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ มันก็จะผ่านตัว Energy Recovery Wheel เนาะ แล้วก็ผ่านชุดพวก คอยร้อนคอยเย็นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็พัดลมก็จ่ายเข้ามา นี้ก็จะมีตัวพัดลมที่เป็นพัดลมเล็กๆนะครับ อยู่ที่พื้นที่นะครับ อยู่ที่ห้อง เรียกว่าเป็น VAV Terminal Unit นะครับ ก็เป็นพัดลมที่ดึงลมมาจากตัว DOAS อีกทีหนึ่ง แล้วก็มีdamper อะไรเงี้ยนะครับ ก็จ่ายลมเข้ามานะครับ อันนี้เขาเขียนว่าเป็นอากาศ ระบายนะครับ ซึ่ง ทำแห้งแล้วนะครับ แล้วก็กรองแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับทำแห้งแล้วก็อยู่ที่ ตรงนี้เนาะ Overcool Reheat อะไรแถวๆนี้นะครับ แล้วก็กรองแล้วนะครับ ก็จ่ายเข้าห้องไปนะครับ แล้วก็ ในตัวห้องเองก็จะมีชุด heat pump นะครับ ใช้ในการเวียนอากาศเพื่อทำร้อนทำเย็นอะไรเงี้ย สมมติว่าเป็นทำเย็นแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็น heat pump นะครับ มันก็ดึงลมในห้องเข้าไปใช่ไหมลมร้อนใช่ไหมเข้าไปในตัวนี้ก็จะมีการผ่านกรองที่เป็นกรองคาร์บอนที่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ ว่าเป็นกรองคาร์บอนนะครับ เป็น MERV 8นะครับ ก็ทำเย็นเสร็จก็เวียนอากาศเข้ามานะครับ ก็เป็น supply air ที่มัน เป็นลมจ่ายที่มันกรองแล้วนะครับ งั้นก็อันนี้ก็เวียน เพื่อทำเย็น ส่วนอันนี้ก็เป็นการเติมอากาศเข้ามาเพื่อ ให้อากาศสะอาดนะเพื่อ IAQ นะครับ เพื่อ Indoor Air Quality ตัว Heat Pump ตัวนี้เป็น Water Source Heat Pump ใช่ไหม ก็ประมาณว่า ฝั่งหนึ่งฝั่งคอยเย็นใช่ไหมครับ รับความร้อนจากอากาศในห้องมา ก็ซับไว้ในตัวมันใช่ไหมซับเอาไว้ในตัวน้ำยานะครับ ในวงจรน้ำยาของ heat pump เนี่ย ลมวิ่งผ่านไปมัน dump ความร้อนใส่ heat pump แล้วนี่ลมออกไปก็เย็นใช่ไหม ทีนี้ฝั่งคอยร้อนของ วงจรน้ำยาใน heat pump เนี่ย ก็เวียนกลับมาครับ เวียนกลับมาที่ฝั่งคอยเย็นเนาะ เอ้ยโทษ ฝั่งคอยเย็นใน heat pump นะครับ รับความร้อนมาปุ๊บ ก็เวียนกลับมาที่ฝั่งคอยร้อนของ heat pump ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการส่ง ส่ง ความร้อนลงไปแลกเปลี่ยนกับใต้ดินนะที่เขาบอกว่าเป็น อะไรนะ water source heat pump อ่ะแต่ว่าเป็น geothermal แต่ก็คือเอาความร้อน dump ลงไปใต้ดินนะครับ กลับขึ้นมาก็ได้เป็น สารทำความเย็นมันก็เย็นลงละนะครับ ไอ้ข้างล่างนี่ก็จะเป็น well fill นะก็เป็นเหมือนเป็นบ่อเป็นบ่อน้ำที่อยู่ใต้ดินก็เป็น น้ำเย็นที่จะรับความร้อนจาก ในห้องเราไปนะครับ ทีนี้ ส่วนอากาศที่เป็น exhaust นะครับ อากาศระบายทิ้งเนาะก็ดูดออกไปจากห้องนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องทำงานเราใช่ไหมส่วนอีกที่หนึ่งก็จะเป็นพวก ห้องที่มันมีพวกปรินเตอร์พวกเครื่องถ่ายเอกสารอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาจะติด ตัวดูดลมใกล้ๆครับ เพื่อจะได้ดูดไอ้พวกไอโอโซนอะไรพวกนั้นออกไปนะครับ ก็ exhaust ไป exhaust จากห้อง exhaust จากพวกห้องถ่ายเอกสาร เส้นทาง exhaust ตัวนี้ไป DOAS นะครับ ก็คือมาเส้นนี้นะครับ นะไอเนี้ยจริงๆมันก็ไปเชื่อมกันตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็วิ่งออกไป ก่อนจะออกเราก็กรองซะหน่อยนะครับ ไปผ่านไอตัว วงล้อแลกเปลี่ยนพลังงานใช่ไหม Energy Recovery Wheel แล้วก็เป่าทิ้งออกไปนะครับ ทีนี้ในแต่ละจุดเนี่ย อย่างในตัวห้องเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีการติดตั้ง occupancy sensor นะครับ ก็คือเอาอินฟราเรดจับความร้อนว่ามีคนอยู่ไหม ถ้าไม่มีก็ ตั้งอุณหภูมิให้มันสูงขึ้นนะมันจะได้ไม่เปลืองพลังงานนะลดการจ่ายลมเติมลมอะไรพวกนี้นะครับ จะได้ประหยัดพลังงาน มีการติดตั้ง CO2 sensor อันนี้คอย จับว่า CO2 ในห้องนี่มันเยอะน้อยคือดูจำนวนคนนะครับ ถ้าคนน้อยนะเขาก็จะเติมลมตรงนี้น้อยใช่ไหมจะได้ประหยัดพลังงานในชุดนี้นะครับ ถ้าคนเยอะก็ค่อยเร่งนะเติมอากาศภายนอกเข้ามาเจือจาง CO2 นะครับ เทอร์โมสตัตก็คุมอุณหภูมิทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันมี ขอขยายรูปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการทดสอบนะครับ ทดสอบโดยบุคคลภายนอกนะ third party นะครับ บุคคลที่ 3 และบุคคลภายนอก เขาก็จะวัดพวกนี้ครับ PM 2.5 น้อยกว่า ได้ค่าน้อยกว่าเท่าไหร่ว่าไปไมโครกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร PM 10 นะครับ ได้เท่าไหร่ ฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ VOC นะครับ สารอินทรีย์ระเหยง่ายเนี่ยน้อยกว่าเท่าไหร่ คาร์บอนมอนนะครับ น้อยกว่าเท่าไหร่ อีกจุดหนึ่งที่เขามีการวัดก็คือวัดโอโซนนะครับ ก็วัดโดย third party เหมือนกันเนาะโอโซนที่มันมาจากพวก อุปกรณ์ปรินเตอร์ถ่ายเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ ก็วัดเป็นหน่วยอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย ไปเปิดดูมันเหมือนหน่วยรังสีอะเดี๋ยวเปิดดูเนี่ย PCI มันก็ หน่วยวัดโอโซนมันเป็นอันนี้ครับ picocurie per litre อย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้หน่วยไม่รู้จักครับ แต่ว่าไปค้นมาเผื่อ เอาไปค้นต่อได้นะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็น copy room เป็นห้องถ่ายเอกสาร นี้เป็นห้องทำงาน โอเค อ่ะ ก็เนี่ยครับรูปที่2นะบรรยายระบบ อากาศของอาคารนี้นะครับ